คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเดินทางไปทำบุญที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะคะ หรือว่าวัดภูพร้าว ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะ นิยมเรียกวัดนี้กันว่าวัดเรืองแสงค่ะ ซึ่งอุโบสถนะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขาที่มีความสูงชันนะคะ และก็มีสีทองที่เด่นเป็นสง่ามากๆเลยนะคะ รู้สึกได้ถึงความร่มรื่นนะคะ เย็นสบายค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนๆนะคะ ก็มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะคือลักษณะเด่นของที่นี่ค่ะ ซึ่งจะมองเห็นนะคะ ด้านหลังอุโบสถเป็นสีเรืองแสงนะคะ ถ้าเรามองยามค่ำคืนนะคะ ซึ่งก็คือจุดนี้นี่เองค่ะ แวะนั่งพักชมวิวกันเพลินๆนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ และก็มองจากมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองค่ะ ประเทศลาวนะคะ ซึ่งห่างจากจุดช่องเม็กตามที่หนิงบอกไปนะคะ เป็นระยะทางแค่ 2 กิโลเมตรแค่นั้นเองค่ะ รับรองเลยนะคะสำหรับใครที่มาอำเภอสิรินธรนะคะ รับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะมันตลกมากค่ะ พอดีหนิงนึกว่าตัวหนังสือญี่ปุ่นเขาเขียนว่าอะไรนะ พอเดินมาใกล้ๆนะคะ <laughs> ห้ามปีนรั้วค่ะทุกคน สิว่าเจ้าของเฒ่าก็ยอมรับอยู่เด้อค่ะ <laughs> พอนั่งพักจนเพลินนะคะ เราก็เดินมาที่จุดทำบุญอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดทองลูกนิมิตกันค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนแสงกำลังดีเลยค่ะ ถ่ายออกมาได้งดงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปกันนะคะ ใจจริงแล้วนะคะ อยากจะอยู่ที่นี่นะคะ ให้ถึงเวลามืดค่ำเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราเดินทางมาไกลค่ะ วันไหนนะคะที่มาก็จะไม่ได้อยู่ถึงค่ำสักทีนะคะ ครั้งนี้ก็อาจจะเช่นเดิมค่ะ เราต้องเดินทางกลับกันแล้ว คืออยากจะบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่จิตรกรรมฝาผนังเท่านั้นนะคะ ที่มีความเรืองแสงนะคะ พื้นบริเวณทางเดินนะคะเขาก็มีการประดับประดาด้วยหินสีและก็ทาสีเรืองแสงไว้นะคะ ถ้ามองตอนกลางคืนนี่ก็คือสวยงามมากจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนคะบริเวณทางเดินนะคะ ก็ยังมีจิตรกรรมร่วมสมัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปการ์ตูนต่างๆ ที่เด็กๆชอบนะคะ วันนี้ที่เรามานะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ มีโรงทานแจกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มฟรีด้วยนะคะ มีทั้งซาลาเปานะคะ น้ำอัดลมและก็ขนมครกด้วยค่ะ ซึ่งผู้คนนะคะที่มารับของจากโรงทานนะคะ สามารถที่จะช่วยกันสมทบทุนนะคะ เพื่อซื้อสีทาบริเวณวัดและก็โบสถ์ค่ะ ทางโรงทานนะคะเขาก็จัดมีกล่องรับบริจาคไว้ให้ด้วยนะคะ งานนี้นะคะ อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งน้ำใจของผู้คนที่มาช่วยเหลือกันค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาอีกเราจะมาอัปเดตนะคะ ว่ามีการบูรณะขึ้นให้สวยงามมากน้อยเพียงไหนนะคะ คราวหน้าหนิงจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ